สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฟังก็ฟังเป็นไกด์ไลน์เนาะ อาจจะมีเกิดขึ้นแล้ว หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ อ่า คือถ้าจากไพ่นี้แบ่งเป็นสองช่วงคนที่คลุมเครือกับคนรักเก่านะคะ ของเดือนมกราคมนี้ ถ้านี้พูดอะไรผิดไปหรือติดขัดอะไรก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะอ่ามาดูเลยของนี้แบ่งออกเป็นตะวันตกนะ ศาสตร์ไทยใครดูได้ดูตรงดูได้เลยค่ะไพ่บอกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เดือนมกราคมของชาวราศีอ่าราศีมีนเนาะ ในช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะมีการหยุดพูดคุยหรือคุยน้อย ในช่วงนี้ก็อาจจะแบบคุยเรื่อยๆ คุยน้อย ถามคำตอบคำ แต่ไพ่ The World ค่ะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางบ่อยนะ อ่า เขาอ่ะอยากเจอคุณแล้วจากไพ่ The World ค่ะ เขาอาจจะมาหาคุณก็เป็นไปได้ แต่ในที่นี้ก็บางบางทีนะคะ อาจจะพูดแบบว่า อ่า คุยกันก็ขัดกันหน่อย คุยกันก็ไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างเนาะ แต่ไพ่บอกว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็เป็นความรักที่มันแบบว่า อ่า เปิดเผยไม่ได้อะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ มีไพ่เดท มีไพ่เก้าถ้วย อ่า จริงๆคุณก็มีตัวเลือกเยอะนะ ชาวราศีมีน ถ้าจากไพ่จริงๆก็คือคุณคงจะแบบว่ามองถึงอดีต อดีตเก่าๆของคุณจนมากเกินไปนะ ถ้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ไพ่สองกระถาหนึ่งเหรียญค่ะ มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะให้เงินหรือให้ของขวัญกับคุณนะคะ ไพ่ได้มาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ชาวราศีมีน แต่ในที่นี้คุณก็ยังแบบว่าเก้าดาบคุณก็เสียใจอยู่กับความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาชัดเจนกับคุณไม่ได้ที่คุณแบบว่าคุณเสียใจแล้วอีกอย่างเขาก็คุยกับคุณน้อยด้วย สื่อสารก็ยังพูดถามคำตอบคำ มันมีไพ่เดทอะมันก็มีอยู่นะคะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงว่าคุณจะจบกันจริงๆเลย แต่จริงๆคุณไม่โอเคกับในเรื่องของการที่แบบว่าเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ บางทีเขาก็โกหกคุณหลอกคุณบ้าง ถ้าดูจากไพ่ ไพ่บอกว่า judgment ค่ะ อ่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปกันได้อีกยาว คุณเป็นคู่กันด้วยซ้ำจริงๆแล้วนะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศี พิจิกค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าจากไพ่ มาดูซิ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีมีนเอ่ย ขอไพ่ค่ะ เขารู้สึกไงกับชาวราศีมีน ไพ่บอกว่าเจ็ดกระถา ด้วยความที่แบบว่ามันมันมีบ้างแหละที่ขัดกันเนาะอารมณ์ประมาณที่เขาก็สับสนเหมือนกันไพ่สามดาบเข้ามาเกี่ยวข้องเขามีบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าเขาหลอกคุณอะไรบางอย่างหรือเปล่า คือเขาให้ความชัดเจนกับคุณไปได้อะไพ่ห้าเหรียญ ต่อเมื่อคุณทะเลาะกันมากแค่ไหนเขาก็ยังเป็นคนที่วิ่งตามนะไพ่บอกว่าบางทีเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณอ่ะเป็นคนที่รักตัวเองแต่ไพ่ก็บอกนะคะต่อเมื่อเขาจะทำอะไรก็ตามเขายังนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาจะไปนู่นไปนี่ก็ยังคิดถึงคุณตลอดนะไพ่บอกว่าถามว่าเขาเจ็บกับคุณไหมเขาเจ็บค่ะ บอกเลิกบ่อย บอกเลิกบ่อยมากเลิกกันไม่รู้กี่รอบแล้วแต่ก็ยังประคับประคองได้เพราะมีไพ่ The Devil คุณอาจจะมีลูกด้วยกันหรือมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันหรือมีธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้ค่ะสี่เหรียญค่ะ มันมันอาจจะเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์มันเกิดจากความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ไพ่บอกว่าความรู้สึกเขาอะสี่คทามั่นคงกับคุณอยู่เขาพยายามประคับประคองนะต่อให้แบบว่าทะเลาะกันมากแค่ไหนเลิกกันแค่ไหนเขาก็ยังประคับประคองคุณได้ดีค่ะ ไพ่ Ten of Wands บางครั้งเขาก็เหนื่อยมากนะกับความสัมพันธ์นี้เขาก็อึดอัดเหมือนกัน อ่า จริงๆมันเป็นรักสามเศร้าแหละ คือเขาก็รักคุณอะอารมณ์ประมาณนี้ถามว่าอยากเลิกไหมก็อยากเลิกแต่ก็ยังรักอะคือมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วอะนะมันได้เป็นแค่ความคิดเฉยๆแต่ด้วยความที่บางทีเขาก็โกรธคุณบ่อยนะถ้าดูจากไพ่เขาก็คิดว่าคุณชอบแบบเบิ้งตึงใส่เขาตลอดเวลาบางทีเขาก็อึดอัดใจ เหนื่อยด้วยอืม แต่เขาอ่ะคิดได้วางแผนอนาคตกับคุณไว้แล้วอ่ะไปไประยะยาวเลยค่ะถ้าจากไพ่ก็คืออารมณ์ประมาณที่เขาอยากจะไปกับคุณยาวๆสร้างอนาคตด้วยกันสร้างนู่นสร้างนี่ด้วยกันนะไม่อยากมีปัญหา อะไรกันสักอย่างนะ ถามว่าเขาเจ็บไหมเขาเจ็บอยู่ตลอดเวลาแหละเขารู้สึกแบบบางทีคุณไม่แคร์ไม่ค่อยสนใจเขาเหมือนเขาคิดว่าคุณรักแต่ตัวเองนะคะ อ่าอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ราศีมังกร ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มาดูแนวโน้มดีกว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในรูปแบบไหนคะชาวราศีมีน คุณอาจจะแข็งๆใส่เขานิดนึงนะคุยน้อย พูดน้อยคุยน้อยแต่ไพ่เดอะชารอตคุณมีชัยค่ะ ต่อให้เขาแบบว่าไปมีน้อยหรือมีใครเขาก็ยังกลับมาหาคุณอยู่นะชาวราศีมีน อ่า ถ้าจากไพ่อารมณ์ประมาณที่ว่าเขาก็คอยดูตลอดว่าคุณทำอะไรลับหลังหรือเปล่า แต่เขาก็ชอบทำอะไรแบบเหมือนทำตัวลับๆล่อๆให้คุณสงสัยตลอดเวลา เขาเรียกร้องความสนใจให้คุณตลอดเวลาเลย แต่ด้วยความที่คุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะ อ่า คุณไม่แคร์อะไรแล้วนะคะ ไพ่ The Star ช่วงนี้คุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ คนอาจจะมองกันเยอะนะคะ แล้วด้วยความที่หกถ้วยค่ะ Judgment คือเขาไม่หายไปจากคุณหรอกต่อให้คุณเลิกกันบ่อยแค่ไหนอ่ะ มันยังเป็นดวงคู่กันอยู่ค่ะ นะหกกระทาคุณมีชัยค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เนาะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะตึงกับเขา เขาก็ตึงกับคุณดูจากไพ่แข็งต่อแข็งใส่กันเลย อารมณ์ประมาณอีโก้ใส่กัน อ่า แต่ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางไกลเนาะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ อ่า ราศีสิงห์ ราศีกุมค่ะ แล้วก็ราศีกรกฎ ถ้าดูจากไพ่จริงๆ เขาก็อยากให้คุณลดในความเรื่องจู้จี้จุกจิกด้วยนะ แต่ช่วงนี้เขาก็ทำเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเหมือนกัน เพราะว่าเขาคิดว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกหรือมีคนอื่นหรือเปล่า เขาสงสัยในตัวคุณ เพราะดูว่าช่วงนี้คุณแข็งๆใส่เขาแล้วคุณไม่ค่อยแคร์เขาเลยค่ะ ชาวราศีมีน อ่า มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรชาวราศีมีนค่ะ ขอไพ่ค่ะ คุณอาจจะมีลูกด้วยกันหรือเปล่า นะคะ หรือว่าเขาคิดถึงเรื่องลูกอะอารมณ์ประมาณที่เขาคิดถึงเรื่องลูกเนาะ อ่า ก็คือประมาณที่ว่าเขาก็ปล่อยนะ คุณอยากจะทำอะไรเขาก็ปล่อย แต่มันมีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนิดไม่แน่ใจว่าจริงๆเขาอยากมีลูกหรือ จริงๆเขาอะ ห่วงลูกเขาถึงอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ถึงไม่ปล่อยคุณไปไหน นะคะ อ่า ถ้าจากไพ่ก็คือถ้าคนยังไม่มีลูกนะเขาก็อยากมีลูกกับคุณค่ะ อยากจะทำให้ได้ประมาณนี้แต่เขาก็คิดเหมือนกันนะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่มีลูกด้วยกันเขาก็ยังอยู่กับคุณเพื่อลูกแต่ถามว่ารักคุณไหมรักอยู่ค่ะ แต่ทุกๆอย่างอ่ะเขาเรียกร้องความสนใจจากคุณหมดเลยทำประชดคุณค่ะอืม มามาดูไพ่แนะนำดีกว่าเนาะ โทษทีค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองในเรื่องความรักของคุณนะคะความรักความสัมพันธ์สัมพันธ์ของคุณมันเหมือนแบบไม่เติบไม่เติบโตแล้วอ่ะมันมันน่าจะหยุดอ่ะคือเหมือนอารมณ์ประมาณที่คุณหยุดกับความสัมพันธ์นี้อ่ะแต่ไพ่บอกว่ามีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะช่วยให้คุณกับเขาไปต่อคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะเป็นคู่อดีตชาติจริงๆค่ะ มาดูให้กับคนรักเก่าของคุณดีกว่าค่ะว่าคนรักเก่าของคุณเป็นยังไงในช่วงนี้ขอไพ่ค่ะ เขายังรักคุณอยู่นี่ ไพ่บอกว่า อ่าในความที่แบบว่านิ่งกันมากตอนนี้ ก็คือต่างคนต่างนิ่งอยากเอาชนะ มีการบล็อกกันค่ะ แต่ไพ่หกถ้วยมีการกลับมาอยู่นะ เขายังคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ค่ะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว แต่ความรู้สึกเขายังมั่นคงกับคุณอยู่เลยค่ะ ชาวราศีมีน แต่ด้วยความที่สองกระทาค่ะ เขาคิดว่ารอเวลาเวลานั้นว่าคุณจะใจอ่อนกับเขา หรือปลดบล็อกให้กับเขานะคะ ไพ่ได้มาบอกค่ะ Hermit ต่างคนต่างนิ่งเงียบไปละ อยู่ในโลกส่วนตัวซึ่งกันและกันละ คุณคิดว่าเขาอะเข้ามาหาคุณเพราะเรื่องผลประโยชน์ ใจมันก็รักแหละ แต่ว่าด้วยความที่แบบ คุณกักตัวเองมากกว่า คือกักในที่นี้คุณไม่อยากเจ็บอีกแล้วอะกักในที่นี้คุณไม่อยากกลับไปอีกแล้ว ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหม อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ความรู้สึกคุณ คุณรู้สึกว่าเขาคุณอยู่กับตัวเองได้แล้วโดยที่ไม่มีเขา คุณแฮปปี้มากกว่ากับการที่มีเขา อารมณ์ประมาณนี้ ความรู้สึกคุณไปเน้นในเรื่องของการงาน ทำสะ ทำแบบเหมือนฐานมั่นคงให้กับตัวเองดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ มาดูว่าเขา อยากจะบอกอะไรกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ไพ่บอกว่า คุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ด้วยความที่แบบว่าทะเลาะกันบ่อย เขาอยากกลับมานะ เขาก็เสียใจนะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่ด้วยความคุณ คุณอีโก้มากค่ะ เขาพยายามง้อคุณแล้วอ่ะ ชาวราศีมีน แต่คุณนิ่งกับเขามากค่ะ แต่จริงๆ คือความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันก็มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ เจ็ดดาบ เขารู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณแหละ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักอ่ะ ในความรู้สึกเขาบอกว่าคุณคุยกับเขาหน่อย ไม่ ไม่นิ่งเงียบสิ เขาอยากคุยกับคุณค่ะ นะ เขาจะรอวันที่คุณแบบว่าใจเย็นแล้วอ่ะ เปิดใจ เปิดบล็อก ปลดบล็อกให้กับเขานะคะ เหมือนประมาณที่ว่าถ้าคุณปลดบล็อกเมื่อไหร่ เขาก็พร้อมที่จะพูดคุย เขารู้ว่าเขาอะทำกับคุณเจ็บ ไว้ ไว้ เขาทำกับคุณเจ็บไว้มาก เนาะ แต่เขาก็อยากให้คุณพูดคุยและสื่อสาร ถ้ายังไงกลับมาเป็นคนรักไม่ได้ เขาก็อยากจะกลับมาเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ สื่อสารเป็นเพื่อนคุยเพื่อนกันก็ได้ค่ะ ถ้าจากไพ่ นะ แต่ด้วยความที่แบบว่าบางทีคุณนิ่งจนเกินไปเขาไม่รู้เลยว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นในรูปแบบไหน อ่า แต่เขาแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะ ชาวราศีมีน คือการกลับมามันเหมือนประมาณที่ว่ามันก็ไม่ชัดเจนหรอก ถ้าดูจากไพ่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะง้อคุณเนาะ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ เขาคนนี้ก็เป็นคนดูเหมือนคนเจ้าชู้อะ แล้วก็อีโก้ค่ะ เป็นคนที่ว่าว่าแบบเหมือนคนที่สมบูรณ์แบบอะสายเปย์อยู่นี่ ถ้าดูจากไพ่นะคะ อ่า เป็นคนที่มีเงินอยู่นะ อ่า ขอไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ของคนรักเก่าค่ะ เหนื่อยอ่ะ คุณเหนื่อย คุณไม่อยากเอาแล้วอ่ะ คุณอีโก้แล้ว คุณอยากจะเลือกสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตมากกว่า แปดถ้วยคุณหันหลังได้แล้ว คุณรักตัวเองแล้วนี่ค่ะ คุณอยากอยู่ด่ะ อย่าตามเลย อะไรประมาณนี้ ไพ่ The World ค่ะ มีเกณฑ์เดินทางมากเลยนะ ในช่วงนี้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ค่ะ ด้วยความที่ว่าคุณแบบว่าคุณเริ่มรักตัวเองละ จริงๆเขาไม่มีความชัดเจนอะไรกับคุณเลย เขาหลอกคุณมาตลอด ไม่มีความจริงใจกับคุณเลย คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะปลดบล็อกนะคะ มีการสื่อสารและพูดคุยค่ะ คุณก็ยังไม่ลืมอดีตแหละ คุณโกรธเขามากที่เขาทำกับคุณแบบไม่โอเคเลย มันเป็นรักที่สามเศร้า แต่ไพ่บอกว่า The Hangman คุณคิดว่ามันเสียของรักไปนานแล้วอ่ะ ไพ่ Justice สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ชัดเจน คุณต้องการสิ่งนั้น ไม่ต้องการอะไรที่มันหลอกลวงฉัน ประมาณนี้ค่ะ ด้วยความที่คุณก็โกรธมาก แต่ไพ่ก็ยังมีการให้อภัย มีเกณฑ์สื่อสารกันเร็วๆนี้ค่ะ แต่ถามว่าจะกลับมาไหม คุณยังแข็งอยู่เลย คุณตั้งดาบรับแล้ว ถ้าจะเข้ามาเอาสีตั้งดาบรับเลยค่ะ มันเป็นไปอะไรที่ได้ยากมาก เพราะดูจากไพ่ต่อเมื่อคุณใจเย็นแล้วคุณจะปลดบล็อกค่ะ เพราะยังมีความใจอ่อนอยู่เนาะ ใจอ่อนพร้อมกับบวกค่ะ พร้อมบวกนี่ อ่า อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลราศีมิมิถุนค่ะ มาขอไพ่ความเขาอยากบอกอะไรชาวราศีมีนคะ ขันติ อยากให้คุณแบบว่า หายโกรธเขา หรือให้อภัยเขาได้แล้ว เพราะการที่แบบเขาก็กลัวเหมือนกันกับการที่คุณจะทิ้งเขาอีกรอบหนึ่ง เขารู้ตัวว่าเขาทิ้งคุณและไม่ค่อยแคร์ไม่ได้สนใจ แต่เขายังรักรักอยู่ รักคุณอยู่ แต่เขายังรักสนุกค่ะ <laughs> มา ขอไพ่แนะนำหน่อยสิ กับคนรักเก่า คนรักเก่านะคะ มันเหมือนประมาณที่ว่ามีการกลับมาค่ะ คนรักเก่า อ่า กลับมาในช่วงเวลาที่คุณแบบรักตัวเองมากขึ้นแล้ว คุณแบบดามใจตัวเองได้แล้ว คุณแฮปปี้กับตัวเองแล้ว ก็ไพ่บอกว่าเหมือนประมาณที่คุณอาจจะใจเย็นมากขึ้นแล้วค่ะ คุณถึงปลดบล็อกให้เขากลับมาพูดคุย แต่ในที่นี้ชาวราศีมีนยังไม่เปิดใจให้กลับมาเป็นคนรักนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่า ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับนี้ด้วยนี้จะได้ทำคลิปกระตอบให้กับ ทุกคนได้มาฟังเป็นแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ